สวัสดีครับ มาสเตอร์ชื่อรัชวุฒิวิเศษเกื้อกูล สอนวิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระศิลปะ เครือโรงเรียนมารีวิทย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของงานปั้นแบบลอยตัว แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ การปั้นแบบลอยตัวหมายถึงอะไร การปั้นแบบลอยตัวนะครับ หมายถึงงานปั้นที่สามารถมองเห็นได้รอบด้าน มีฐานรองรับ เช่น ภาชนะต่างๆ พระพุทธรูป รูปบุคคล รูปผักและผลไม้นะครับ ทีนี้เตอร์ป๊อกขออนุญาตย้อนกลับไปความรู้เดิมนะครับว่างานปั้นเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คืองานปั้นแบบนูนต่ำ ประเภทที่ 2 งานปั้นแบบนูนสูง และประเภทที่ 3 ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ก็คือการปั้นแบบลอยตัวนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างผลงานนะครับ อย่างที่บอกว่าเราสามารถเห็นงานปั้นแบบนี้นะครับ ที่ว่าเป็นงานปั้นแบบลอยตัวเนี่ยเห็นได้รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวอย่างอันนี้คือรูปตุ๊กตานางฟ้านะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นรูปแครอทกับผลส้มนะครับ เด็กๆสังเกตในเรื่องของรูปร่างรูปทรง ในเรื่องของสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของตัวผล สีของตัวใบ สีของก้าน ถ้าเราเลือกใช้สีที่เหมาะสมก็จะทำให้งานของเราดูสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นการปั้นรูปลูกเป็ดน้อยนะครับ เด็กๆสังเกตนะครับว่าส่วนไหนเป็นหัว ส่วนไหนเป็นลำตัว ส่วนไหนเป็นปีก ส่วนไหนเป็นปาก แล้วก็มีลูกตาด้วยนะครับ เขาก็จะเลือกใช้สีสันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้งานดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือให้สังเกตตรงปีกนะครับ เขาจะมีรอยเส้นนะครับ โดยการใช้วัสดุปลายแหลมเนี่ยนะครับ มาทำให้เกิดเส้น ให้เกิดลวดลายขึ้นนะครับ ทีนี้เราเรียนรู้กันไปนะครับ ในเรื่องของงานปั้นแบบลอยตัวแล้วนะ เตอร์ป๊อกอยากจะให้นักเรียนนะครับ ลองฝึกปฏิบัติงานปั้นแบบนี้นะครับ ว่าลักษณะของมันถ้าเราปั้นออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานเดิมนะครับ ว่ามันจะมองเห็นได้กี่ด้าน 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน หรือว่าเห็นได้รอบด้านนะครับ แต่เด็กๆถ้าจะปั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนที่เตอร์ป๊อกเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ เราออกแบบเองตามจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์ ใครชอบสัตว์ชนิดไหน ชอบผักชอบผลไม้ ชอบดอกไม้หรือชอบรูปแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถออกแบบเองได้ แต่จะต้องอยู่ในหัวข้อว่างานปั้นแบบลอยตัวนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับมาสเตอร์ป๊อกเตรียมสื่อนะครับ เป็นการสาธิตการปั้นช้างน้อยนะครับ เราลากันไปพร้อมกับการดูคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ป๊อกหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ